โอ้โหขา ดูโอ้โหเยอะมากอ่ะ
เยอะมากเลยนะบีนะ ลูกแล้วสวยด้วย
เอาไปเลย
โอ้ดีอย่าง
สี่ ทั้งบลูเบอร์รี่ทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็แครนเบอร์รี่ทุกคนเต็มป่าเลยตอนนี้
เขาก็เขามามัน ลึก
เยอะมาก เฮ้ยโอ้โหสี่ดอก ดู
อะไรวะ เออสามีมันถามด้วยว่า
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับบีอีกแล้วได้ยินเสียงข้างๆไหม <laughs> อามาเลยบียังไม่ได้หันกล้องไปเลยมีเพื่อนบอกบ๊ายบาย
อ๋อเหรอ
วันนี้บีมากับตะเดงพี่พิชจ้าจำได้ไหมพี่พิชเจ้าแม่ฟินแลนด์
สวัสดีค่ะ เออ
พี่พิชเจ้าแม่ฟินแลนด์
แต่จะได้ไม่ได้ เอาถังมาน้อยเดียว
เอา10 ลิตรเองเหรอ
แค่นี้ก็พอ
บีก็เอาถังไอตะกร้าเดิมของบีตะกร้าใหญ่ของบีวันนี้นะมาป่าที่พี่พิชพามาแต่จริงๆแล้วเราเคยมาเก็บผลไม้เนาะ
ขอให้มันมี เคยมาผลไม้เยอะตรงนี้
อุ้ยเคยมาหลายรอบแล้วล่ะตรงเนี้ยนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยป่าป่าแตกแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้ขับรถเข้ามาเนาะ
แต่เห็ด
<laughs> พี่ป๋าจะกระโดดลงรถ เมื่อกี้เป็นขนาดเป็นคนขับแล้วเนี่ย อ่ะป้าไพ
ของ
มาจ้า
ไอ้ปลาอันน้อยเกิน
นี่สามหนอ สามหนอโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยไปแล้วนะพี่พิษพี่ปา
อะไรพี่ นั่น อันตาน่ะ
ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
ไปละ
นั่นเห็นจุ๊บปุ๊บอยู่นะบี
ไม่สนละ โอ้โหพี่ปา เร็ว ทุกคนดู เอาก่อน โอ้โหทุกคนดูเอาทำไมหนาวเราวันนี้โอ้โหบีใส่เสื้อแบบ พี่ปา ดอกเบลเลอร์ ดู ทุกคนโอ้โหแก โอ้ยดอกแรกก็ เปิดรอบเลย โอ้ พี่พิษบอกถ้ามันมีอันแก่เดี๋ยวมันต้องมีอันอ่อนว่ะ เราก็เดินไป เดินหา อุ้ยหนาวอ้าว ต้องรีบเดินแล้วจ้ะจะได้ไม่หนาว โอ้ทุกคนดูเนี่ยป่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คือป่าเห็ดผึ้งหวานนะที่มันจะเป็นต้นแมนตุแมนตุ อันนี้นะคะต้นสนต้นเนี้ยต้นสนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าต้นแมนตุเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็ดผึ้งหวานหัวแดงอ่ะในภาษาฟินบีเคยบอกไปเรียงไม่น่าจะเคยบอกเนาะเขาเรียกว่า männynherkkutatti นะคะ männynherkkutatti ไปเดี๋ยวเราเดินหากัน โอ้โหป่าโล่งมากอุ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ทุกคนอันนี้คือแกลนเบอรี่นะคะนี่ แต่ว่าบีไม่ได้เก็บนะปีนี้ไม่มีออเดอร์นะคะก็เลยไม่ได้เก็บเนาะชิม เต็มเลยแดง ดอกต่อไป โอ้โห อ้าว เน่า พี่คิดว่านู้นน่ะใช่นะ เดี๋ยว ไกลมากเลย เดี๋ยวถ้าใช่นี่ตานี่โคตรสุดยอด พี่ปาเจอแล้ว นี่ โอ้โห ดูจ้า ดีดีดีดิง นี่ โอ้โห ขา อู้ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานแบบปกติทุกคน โอ้โห ดูค่ะ สวยมาก เอา โอ้โห อ่อนสุดๆๆๆ นี่ ตัด โอ้โห เดี๋ยวปัดก่อน ปัด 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 อุ้ยหนาวทุกคนหนาว อุ้ย จะเป็นหวัดไหมเนี่ย เพราะบีไปเก็บเห็ดผึ้งดำกับพี่ปาวันนั้นน่ะ มันร้อนไงทุกคนเห็นไหม บีถอดเสื้อเลย แล้วคราวนี้ โอ้โห ทำไมวันนี้หนาว เอาตด โอ้ย ถุงมือตดจ้ะ หลายคนนี่แบบว่าขำ พี่บีถุงมือตด เออ เนื้อมันไม่เต็มถุงมือเนาะ คือแบบเนื้อคนนะมันไม่เต็มถุงมือมันก็ตด อ่ะ นี่จ้ะ รอการผ่าใช่ไหม ผ่าเลยจ้า นู่น นู่นคือเสียงเขาซ้อมยิงปืนนะทุกคน ทหารนะคะ อันนี้มันเป็นค่ายทหาร นี่ดู โอ้โห ดีมาก ไปต่อต่อต่อ พี่ปา กำลังได้ที่เลย นู่น สอง เดี๋ยวนะ อุ้ยแก โอ้ย ทุกคน ดู มาไม่ทัน โอ้ย ดูสิจ๊ะ นี่ เสียดายจัง โอ้ ป่าสวยมาก นู่นนู่น โอ้ย ดอกใหญ่อีกแล้ว โอ้ย ไม่รอบีเลย เดี๋ยวดู โอ้โห สวยมาก โอ้โห ดูจ้ะ เบ้อเร่อเลย อุ้ย อุ้ย ขาได้ ดู อุ้ย แข็ง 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 โอ้ โพรง ตัดเลยจ้า จะบอกว่าป่าเนี้ยไกลเหมือนกันนะ พี่ปาขับรถมา นี่ แต่ว่าเบียร์เคยมาแล้ว อ้าว โอ้โห ไงเป็นงั้นนะลูกพี่ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะ เออ เดี๋ยว โอเค เอาแสงขออภัยนะคะ ดู นี่ได้ เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งอีกทีนึง คือถ้าดอกได้ คือดอกมันชุ่มน้ำไง แต่เอาไปแกงอะอร่อยอยู่ อ้าว กล้องทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูกพี่ อ้าว เอียงขึ้นมาเหมือนเดิม อันนี้คือรุ่นขาหนีบนะจ๊ะ <laughs> รุ่นขาหนีบ บีมี GoPro นะคะ มีบางคนบอกว่าให้เอา GoPro อ่ะ โอ้โห ดู เสี้ยนดิน เพียงดินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่บางคนบอก บีมี GoPro เออ แต่คือแบบ มันเป็น GoPro 5ทุกคน คือมันเก่าแล้วอ่ะ เออ แล้วคือรูปที่เราได้ วิดีโอที่เราได้อย่างเงี้ย มันไม่คมชัดไงฮะ บีก็เลยไม่ได้ใช้เนาะ นี่นะคะ มาผ่าดู นั่นแหละ ก็เลยเอามือถือถ่ายดีกว่า เพราะว่ามันสะดวกกว่า แล้วก็กลับไปถึงบ้านก็ตัดต่อ นี่เห็นไหม โอเคนะ ได้ค่ะ นี่ โอ้โห เกือบ เอาไหนล่ะ เกือบไม่ได้ นี่จ้ะ นู่น บีคิดว่าบีเจออีกแล้วดอกนึง พี่ปา เย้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  นี่ โอ้ สวยด้วย ติ้ง อ้าว โอ้ยลูกพี่ โอ้ย ทำไมเธอทำกับฉันได้ โอ้ย มันจะได้ไหมล่ะ นี่จ้า อือหือ โอ้ย ชุ่มน้ำเชีย เหลืองๆแบบนี้เอาออกเนี่ย เฮ้ย มันจะได้ไหมล่ะทุกคน โอ้ยดูมันเละไปเลยอะคือมันชุ่มน้ำอะคือมันเปื่อยอะว่างั้นเถอะ โอ้ย มันจะเลยหน้าเห็ดนี่ไปเลยเนาะ ก็ยังได้อยู่นะนิดนึง นี่ถ้าเอาไปผัดเนี่ยนะ ลงกระทะเนี่ยนะ น้ำเนี่ยเต็มกระทะเลย จริง เดี๋ยวเราค่อยไปทำกัน
แต่ไกลเนาะ ดูเอามาสักสองจาน
โอ้โหไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
ไม่น่าถือมาสองอันเลย
มาตามมา
ลูกดำๆเนี่ยพี่คิดว่ากินได้แต่ไม่อร่อยเปรี้ยว
ใช่
เนี่ย
เออรู้อยู่ คนไป เดี๋ยวเราจะนู่นพาไปฝั่งนู้น
สวยมากเลย
เนาะ ลูกไอ้แกรนเบอร์รี่ทุกคนเป็นแพรเลยอะสวยๆดูสีธรรมชาติ โอ้โหสวยมากเลยอะ ทุกคนดูสิ อันนี้คือ โอ้ยสวยโอ้ไม่ได้เห็นได้ดูอันนี้ก็สุดยอดแล้วนี่ดูค่ะ เนี่ย อันนี้คือ มันจะเป็นแพรไปเลยนะดูค่ะ เนี่ยอันนี้คือเก็บลูกแครนเบอร์รี่เนี่ยนะคะเห็นไหมมันเป็นแพรไปเลยอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวดู คือตอนนี้มันสุกฉ่ำแล้วคือรสชาติดีถ้าสมมติว่ายังสุกไม่ฉ่ำเนี่ยมันจะมีรสชาติ ขมเปรี้ยวฝาดอันนี้มันจะรวมทุกอย่างอันนี้คือแบบโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันสิ นี่เลยโอ้ยความแดด เหมือนพุทราสุกๆอะ <laughs> พี่ปา รสชาติเหมือนพุทราสุกๆเลยเนาะ
มีนะ ไอ้ลูกดำอ่ะ
มันสุกใช่ ไม่ลูกไอ้บัวลูกอะ
แดง แถวนี้เยอะจริงๆ
เยอะเนี่ยเป็นแพรเลยทุกคนดูเห็นไหม
พูดถึงถ้ามีออเดอร์เยอะๆเนาะ
เนี่ย เห็นไหม
แบบว่า
เป็นแพรเลย อุ้ย ดูซัมมาตาก็สวยมากเลย ไอ แยกแกะแยกแกะละไม่ใช่ซัมมาตาแยกแกะละ แยกแกะละ อันนั้นน่ะที่ต
แต่ว่าตรงนี้ลูก
ัวกวางป่ากินไปดูกันสวยมาก
ไม่เปรี้ยวหรือเปล่า
อุ้ยสวยเกิน เนี่ยพี่ปาดูดิเนี่ย สวยมากเลยเนาะอุ้ยแบบนี้แหละบีชอบ นี่อันนี้ห้ามเก็บนะจ๊ะผิดกฎหมายนะนี่ นี่ดูนุ่มมากเลยเนาะ
เออ
โอ้ยดี ดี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 
ที่มันเป็นอีกพันหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่
แดง
พันลูกเล็กกว่า
เนี่ยลูกเล็ก
ชิมดูซิอร่อยเปล่า
ลูกเล็กลูก
พี่ชอบไหมบีไม่ค่อยชอบรสชาติเขาเท่าไหร่
แต่พี่ชอบลูกกลมๆ
มันขมอ่ะ
ใหญ่ๆมันแล้วแต่
มันขมเปรี้ยวอ่ะ
อร่อยอ่ะ
<laughs> ไปไปไป จะได้ไหมเห็ดเนี่ย2 ถังนะให้เต็มนะ
พี่ตอนนั้นพี่ก็ถือไปแบบนี้ แล้วพี่ก็กลับมารถพี่ก็วางไว้เลย
<laughs>
ไม่ไหวแล้วสองเดียวก็ไม่ได้เต็มพอดี
เออ
มันกลัวค่ะ
ทุกคนอดที่จะถ่ายให้ดูไม่ได้โอ้โหดู
ถ่ายไม่ได้จริงเลย
เอา เปลี่ยนเป็นเก็บอันนี้ไปกินแทนดีไหมเนี่ย ดูโอ้โหเยอะมากอ่ะ
เยอะมากเลยนะบีนะดูเลยลูกแล้วสวยด้วยนะ
สวยสุด แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยเนาะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ดูดิ
ลูกใหญ่ดู
กินวิตามินมันนะเพื่อน
โอ้ เออใช่นี่วิตามินนี่สุดยอดเลย บีกลัววิตามินมันล้นเกินไง
มันเริ่มร่วงดูบีดูแบบ
ใช่ มันสุกจัด
มันได้น้ำเกินนะบีมันเริ่มร่วงแล้วไง
โอ้โห
มันฉ่ำเกินไง
ดูค่ะ ป่าฟินแลนด์ดินแดนเบอร์รี่
มันฉ่ำเกิน
แล้วจะรออะไรล่ะ หนึ่ง
อุ้ยข้างหน้านะบีป้า
พี่ปา อ่ะเชิญโชคดีค่ะ
ผมว่า
<laughs> เดี๋ยวมีบางคนถามไม่ล้างเหรอคะปกติไม่ล้างจ้ะเนาะพี่ปา
Bee Kiiski อุ้ยลูกนี้นะ ลูกใหญ่
โอ้ยเยอะเกิน
ไม่ได้เก็บมาแต่
โอ้โหเยอะมาก โอ้โห โอ้ยเยอะ
มันเยอะไปหมดเลยพี่
โอ้โห
แม่มันเป็นแถวหมด
ใช่เนี่ยแหละตรงนี้แหละที่บีเคยมาเก็บปีก่อนๆนะนู่นน่ะแป๊บเดียวอ่ะก็ได้แบบ เป็นสิบสิบถังอะทุกคนจริงแป๊บเดียวเพราะว่าไอ้ลูกเนี้ยมันเก็บง่ายเพราะว่ามันเก็บแล้วไม่แตก เออมันเก็บแล้วไม่แตกเก็บง่ายมากมันลูกมันแข็ง ดู โอ้โห กินกินกิน นี่นะคะของป่าที่ฟินแลนด์เขาจะไม่ล้างกันค่ะกินเลย
โอน
อืม
ลองลงมาก็
โอ้โหเยอะเกิน เนี่ยแหละวิตามินซีจาก โอ้อะจะได้ไปเก็บเห็ดไหมล่ะ <laughs> ดูทุกคน โอ้โห อ่ะกินวิตามินซีให้หายหวัดหน่อย ใช่ปะไปไปไป
มันสุกแล้วที่แล้วมันหอมนะพี่เนาะ
ใช่สุกเต็มที่แล้วหอมอร่อยอะ นู้นไงเริ่มเลยดอกแรก ดอกแรกของป่านี่นะ อุ้ยพี่ปา เห็ดเห็ด เจอ นี่ อู้แข็ง แข็งแข็ง อู้ดู สวยงาม อย่าพึ่งว่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขวาขวาก็เจอ นี่ พี่ป๋าสองดอก โอ้โห มา นี่ สองดอกเอาไว้ให้พี่ปาเอาไว้ให้พี่ปาสองดอกนี่ ดู โอ้
เพื่อนก็คงจะให้เยอะ
พี่ปา นี่อีกดอกนี่อีกดอก
เฮ้ยมันเน่าหรือเปล่า
ไม่เน่าแหละ นี่ เย้ เย้ นี่
โอ้
เอาไปเลย
โอ้ดีอย่างสวย
สี่ <laughs> สวยมาก นี่ เอา โอ้โห เยอะมาก ดูค่ะ มันได้ไหมล่ะ เอาเดี๋ยวผ่าเลย ก่อนที่จะตัดแบบนี้ จะได้ไม่เสียเวลา พี่หนอนเต็มเลย โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้ต้องทิ้ง คือหนอนขาวนะทุกคน เนี่ยที่ตัดทิ้งเนี่ย โอ้โห ดูค่ะ เอาขา งานนี้เอาขาอย่างเดียวเลยจ้ะ นี่ ขาได้ ขาได้ นี่ ขาก็เอา อ่ะ นี่ โอ้โห ดู หนอนขาวทุกคน หนอนขาว นี่ อ้าว ทำไมกล้องลงไปอย่างนั้นล่ะลูกพี่ นี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็คงจะเหมือนกันนะ หรือเปล่าไม่เหลือ เอาขา แต่ถ้าสมมติว่าขามันเป็นแบบมีน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยทุกคน ชุ่มน้ำอ่ะบีไม่เอาเลยนะ เพราะว่าเอาไปทอดทีนะ กระเด็นแบบ โอ้โห อันนี้ไม่ได้จ้ะ ดู ดูให้นะ เต็ม ปะ นู่นนู่นนู่น นี่ โอ้โห ทำไมมาขึ้นอะไรแบบนี้ล่ะ ได้ไหมล่ะเนี่ย เอ้า ทำไม ทุกคนดูซิ ดูข้างล่าง โอ้ ไม่เอาหรอกปะ โอ้โห ทุกคนดูนี่ ดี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 เห็ดขม เห็ดขม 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 ดูค่ะ ไป เดี๋ยว <coughs> โอ้ย ไม่รอพี่เลย นี่ โอ้โห ดู ได้แต่ขาละมั้งเนี่ย จริงด้วย เอาขาไปทอด เอาขาไปทอด นี่จ้ะ เออ อันนี้โอเค นี่ นี่ค่ะ อุ้ยขาดี นี่ค่ะ โอ้ยขาดีนี่ อ่ะ นี่จ้ะ yes ดีมาก ไปค่ะ เอาดู มันแอบอยู่หลังต้นไม้ทุกคน บีไม่ได้ หัวมา เออไม่ได้สังเกต ดู โอ้โห โอ้ยแต่ละดอก ไหนล่ะขา โอ้ย โอ้โห อุ้ยเป็นโพรงข้างในโอ้โหขาสวยอยู่เนี่ย อุ้ยขางาม เหมือนมันจะดอกอ่อนนะทุกคนแต่คือแบบมันโดนน้ำอ่ะดู ดูค่ะเนี่ยน้ำเนี่ยเห็นไหม นุ่มแบบ ขนมเลยอ่ะ เนี่ย เราก็จะเอาเฉพาะไอ้ที่มันทิ้ง เราก็จะไม่บริโภค โอ้ย มันได้ไหมล่ะ นุ่มๆเนี่ย นุ่มมากเอ้ย แต่ขาโอมาก อยู่นี่ ขาโอมาก ผ่า พี่ปาดอกมันใหญ่ดอกเดียวเนี่ย นี่ ดีมาก ดู ดอกหนึ่งเกือบเตะมันอยู่ตรงทางในป่าเนี่ยดูค่ะโอ้ย ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ทำไมเธอรีบแก่ล่ะ นี่ น่าจะครองความเป็นวัยรุ่นนานหน่อยโอ้ย ดูได้ไหมล่ะ สองแรงไง มันเป็นน้ำอ่ะเนาะ นี่แต่ดอกแก่ๆนี่ดูแต่ขาสวยพี่ปา นี่สอง
ไหนโอ้ยพี่
เอาเลยให้
ใช่หรือเปล่า
อะ
ฮะ
ให้อะ
เอาพี่ไม่จับเหรอ
ให้
พี่คิดได้ โอ้มันเละขนาดนั้นพี่เห็นมันโอ้บีพี่ก็กรีดรัดเลยกรีดเลยแต่เละแล้วเห็นหัวก็รู้เลยเละเละเอาไม่ได้แบบเละฉ่ำออกมาเลย
นู่น น้องบอกว่าแวะดูหนูหน่อย
มันเละฉ่ำมาเลยบีเอาไม่ได้
อ่ะ จับนิดนึงโอ้ยอ่ะไป ย้ายป่า ย้ายป่าได้คนละ 3-4 ดอกโอ้ยไม่เคยเก็บเห็ดเน่าขนาดนี้มาก่อนเลยเนาะหมายถึงว่าคือแบบไม่
โอ้ มันก็เละแล้วเนาะ
ก็ปรากฏเนาะเออเอาเหอะพอได้คลิป
โอ้ย
พอได้คลิปกูก็ถือมาสักสองถัง
นี่พี่ปา
ดีตัว มันยังมีให้เก็บอยู่
เนาะเออ ใช่
มาไกลเจออะไรก็เอาละปะ
อันนี้คือถนนในป่าเนี่ยเดินเห็นไหม
น่ากลัวลูกกาก็เอาสิ
เอาทิ้งใส่ปากเลย
ใช่กิน
มุติกาก็โอ้ยมีแต่ลูก
เยอะดก
เออพวกลูกอะไรอยู่ในป่า
เออทั้งบลูเบอร์รี่ ทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็แครนเบอร์รี่ทุกคนเต็มป่าเลยตอนนี้
เขาก็เข้ามามัน ลึก
เยอะมาก เฮ้ยโอ้โหสี่ดอก ดู
อะไรวะ
ไอห่าหลอกอีกแล้ว
ก็พี่ก็เดินมาอยู่นะ อุ้ย
มันเน่
อมน้
ม
ใช่
ำพี่
ไม่
พี่
เดินมา
ได้มาออกจากคือสีเลยเนาะ
เมื่อกี้พี่ก็เดินมา
พี่กรีดก่อนเลย
โอ้
แต่แสดงว่าพี่ไม่เห็นนะ
เอาก็แน่นอนนะถ้าไม่ใช่บีอะใครจะเห็นนะ
พี่แต่มันเอาไม่ได้หัวมัน หัวมันเนี่ย
โอ้ย
เพิ่งโผล่ตุลุติลิดผ่านนั้น
ใช่ไหมล่ะเออเพิ่งโผล่มามันโผล่ต้อนรับเบียร์ตอนแรกพี่พิษเดินผ่านอ่ะมันยังไม่ออกไง
เออ
พอพี่เดินกลับมาปุ๊บ
แต่ยังว่าแล้วมันฉ่ำน้ำเกินนะนี่เห็นไหม
ออกเฉยเลย
มันจะไว
อย่างเงี้ย
โอ้โห
ขนาดนั้นเชียวหรือ
เป็นธรรมดาแล้วมันมาต้อนรับบี พี่ปา
ไอ้เชี่ย เชี่ยเลย
ได้ไหมน่ะ
เน่าเลย
ทำไมมันเป็นแบบนี้
โอ้ย
อุตส่าห์คิด
ตายแล้ว
จะเห็นก็ได้คิดก่อนเลยมากับเพื่อนกลัวเพื่อนแย่งไง
เออ คิดไว้ก่อนเนี่ย
คิดก่อนเป็นอย่างนี้นิสัยคิดก่อนเอาได้ไม่ได้กูไม่รู้กูคิดก่อนนะ
คิดไปก่อนใช่ เออ เออ พอเพื่อนกรีดปุ๊บตกใจไง กลัวเพื่อนได้
เพื่อนก็จะตกใจเสียงเรา
เน่า เน่าฟุบลงไปเลย
เออ
โอ้ยเซ็งเลย
อาสาวลินให้ฟังหน่อย
สาว เสียงไง
เสียงมัน
เสียงมันย่านนะ
ไม่พี่ปาเสี
เฮ้ยรุ่นเทป
ยงมันก็จะเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงมันก็จะมาตามแบบเห็ดอะถ้าเห็ดเยอะก็จะแบบว่าร้องจบเพลง
เสียงมันก็จะใสหน่อยนะ
ใช่
แต่เจ้าลิ้นเสียงยานนิดนึงช่วงนี้เพราะว่า
เทปนี่
อันเท
ใช่กอแล้วกออีก
ปมันยานเทปมันยาน
กอแล้วกออีกเออ
รุ่น
โอ้ย
ยังเป็นเทปอยู่นะ
อะไปจ้ะทุกคน
รุ่นกอรุ่นต้องกอเอา
รุ่นกอ
รุ่นต้องเอาไอ้ปากกาโคน
โอ้โหพี่ปานี่ไงดอกข้างหน้าเนี่ยเบลอเลยดูดิ
อ่ะพี่เตะ
เห็นไหมนั่นน่ะ
ไอ้
เตะทิ้ง
เอาหาย
ดูเพื่อนโอ้
ไอ้ก่อนแล้วกู
ไอ
ไอ
ไอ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 
เตะแล้วใช่ไหมเจ้าเตะแล้ว
นะเน่า
พี่เดินผ่านมาแล้ว เตะที่ไหนแล้วมันเป็นรูปของมันโอ้โหอันพี่ปาอันดี
เออยังไม่เตะนี่นะดูสิปลา แสดงว่าเดินผ่าน
ดูข้างหลังพี่วิทย์อ่ะข้างเห็ดอ่ะพี่ปาดูข้างหลัง
พี่มิ พี่ก็เดินดู
อ่อน
อ่อน
ขนาดนะ
ดูแฝดด้วยเอามาของบี
จะต้องใส่แว่นนะมั้ง
เอาไปไม่อยากไปแย่งชื่อ
ดูไม่อยากแย่งเพื่อน
อุ้ยบีดูดิบีดูบี
โอ้โหดู
ดูนี่มันกำลังขึ้นเลยแต่ว่า
ไหน
ดูขึ้นดูนี่
เออใช่โอ้โหใกล้เห็ดมีพิษด้วย
แต่ว่ามันนิ่มอ่ะบีเนาะ
เพราะว่ามันฝนตกไง
มันนิ่มใช่ ใช่ฝนตก
มันโอ้ย
<laughs> เดินตามทางเนี่ยเหรอเราอะเก็บไป โอ้โหดู <laughs> น่ารักซะด้วย
พอมันนิ่มแล้วมันเสียศูนย์เนาะ
เสียศูนย์ <laughs> นิ่มละเห็ดเสียศูนย์